สวัสดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้องหนาวหนาวมื้อนี้ พามาเบิ่งสวนครัวหลังบ้านเด้อจ้ะข้างบ้าน นี่จ้ะอยู่ข้างบ้าน ข้างใส่ข้าบ้านเนาะจ้ะนี่ มันก็สิว่างอัน หลังคาบ้านเนาะจ้ะ มันก็สิว่างมันจังสิมันโดนแดดอยู่นะจ้ะ โดนแดดจนหอดเที่ยงเลยนะจ้ะ อันนั้นก็สิเป็นกระถางหอมเลยนะจ๊ะ ในกระมังบักพริก กระถางนั่นก็บักพริก เบี้ยบักพริก อันนี้เบี้ยบักพริกโจล่องนะจ๊ะจากประเทศจีน เอาออกขยายเมื่อวานนี่จ้ะ ปลูกไว้เรื่อยๆจ้ะ เพาะไว้เรื่อยๆเบี้ยบักพริกนี่บักพริกปลูกในกระถางเนาะจ้ะ พริกขี้หนูสวนกับ <coughs> นี่จ้ะ สองกระถาง สามกระถางเนาะจ้ะ สี่กระถาง แตก นี่ แตกดีๆจ้ะพี่น้อง ห้ากระถาง บ่ได้ฉีดยาจักเทื่อจ้ะ เหน็บไปซื่อๆเนาะจ้ะ แตกกิ่งดีอยู่เด้อจ้ะนะ นี่จ้ะปลูกในกระสอบ ทางใต้เอาเฟืองห่องเนาะจ้ะเอาเฟืองเขาห่อง เอากำหนึ่ง ต่อจ้ะพี่น้อง ไปซื้อบักทั่ว เพิ่นมาขายบักทั่ว นี่จ้ะบักพริกเฮาพริกกระถางเนาะจ้ะเนาะ ปลูกกะอัน พริกโลละ200พุ่นเด้อพี่น้อง ถุง10 โลก็2,000น้องซื้อย่อยเลยนี่เพิ่นซื้อนำสวนแกเพิ่นมารับกระถุงละพัน ปลูกไว้หลายๆบ้านไปเรื่อยๆนี่ ขยายอันนั้นพริกโจล่องเนาะจ้ะนี่เอามาใส่ถุงดำไว้ นี่จ้ะ ผักอันขนาดนี่ก็ตัดมันก็แตกขึ้นจังซี่ล่ะจ้ะ เฮาปลูกเทื่อนึงเฮาก็กินได้โดนเติบอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คอดกรีนคอดนี่ มันก็สิเป็นต้นยาวๆจังซี่เนาะจ้ะนี่ ก็สิเก็บพันธุ์แล้วเนาะจ้ะอันนี้ กรีนโอ๊ก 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 สลัดนอกเนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้เรดโอ๊ก เรดโอ๊ก สลัดนอกสีแดง อันนี้เรดคอต เรดคอต เรดคอตก็สิเก็บไว้ถ้าเก็บพันธุ์แล้วเนาะ มันสูง ต้นใดสูงก็สิเอาไว้เก็บพันธุ์เนาะจ้ะ อันนี้กะหล่ำปลีบ้านเฮาดอกนี่ ปลูกใส่ถุงเนาะ หมดถุงปลูกแล้วสิได้สั่งถุงปลูกเด้อพี่น้อง ปลูกใส่นำกันกับบักพริกเนาะจ้ะนี่ พริกกับอันนั้นนะ เรดคอต อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้กำลังงามเนาะจ้ะ นี่จ้ะ บรรยากาศในสวนเฮา สวนน้อยๆ สวนบ่มีพื้นที่ เดี๋ยวสิได้รื้อแล้วล่ะ ต่อไป สิต่อครัวออกมานี่เนาะจ้ะ กรีนโครัลเนาะจ้ะนี่ สลัดนอกคือกันเนาะจ้ะ สลัดทางยุโรปเนาะจ้ะ อันนี้กรีนคอต กรีนคอต กรีนคอต อันนี้สลัดบ้านเฮาดอกนี่ สลัดแก้ว มีหันบักพริกให้มันใหญ่ค่ะนี่ล่ะบักพริก นี่ปลูกสับใส่กัน กรีนคอตก็มี มีทั้งกรีนคอต มีทั้งเรดคอตเนาะจ้ะพี่น้อง ซ้ำปูซ้ำปุ๋ยใส่กันเนาะจ้ะ นั่นก็สิเป็นเตยหอมเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่แหละก็สิต่อครัวออกมานี่ ข้างหลัง ปลาขอนพี่น้อง ปลาขอน ปลาขอน ปลาขอนสิได้มาจับอยู่นะ ผักปังสาย นี่ในผักหอมสะระแหน่เนาะจ้ะ อันนี้อันผักแป้นเนาะจ้ะ นี่เบี้ยบักพริกเขาก็หว่านไว้เรื่อยๆเนาะจ้ะ จักพันธุ์ใดเขาก็หว่านไว้เลย เบี้ยบักเขือ เบี้ยบักพริกเขาก็หว่านไว้ อันนี้ผักแป้นในถุงดำเนาะจ้ะ ก็งามอยู่เนาะจ้ะ นี่ยอดมะเขือส้มเป็นตาอ่อมใส่หนูแซ่บเนาะพี่น้อง กำลังเป็นหน่วยเนาะจ้ะ หอม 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 หอมในกระถาง หอมในถุงดำเนาะจ้ะ อันเขียวๆ แห้งๆ นั่นผักแป้นเนาะจ้ะ ข้างหลังก็สิเป็นตะไคร้เนาะจ้ะ ต้นมะฮุ่ง ใบกะเพราเฮา ส่วนแต่ต้นหอมเนาะจ้ะ งามแฮะ ใหญ่แฮะ มันบ่มีอัน ดินเฮามันบ่ดีเนาะ ดินหิน ปลูกใส่แต่ในกระถางพอได้เก็บกิน เฮาก็บ่ได้ เวลาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮาก็บ่ได้ขอไผ เฮาก็บ่ได้ซื้อ บ่ได้ขอ ใส่ของเฮาเองเนาะจ้ะ ปลาขอนจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยสิมาเฮ็ดคลิปปลาขอนนี่นะจ๊ะ เอามาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกินนะจ๊ะเนาะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจ๊ะเนาะ อัปเดตสวนผักอันน้อยๆ นะ ยามหนาวเนาะ นี่ เขือส้มสิได้หาไม้มาสัก จ้ะ ต้นหนึ่ง เกิดเองเนาะจ้ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ ที่เขามารับชมเนาะ โอ้โห เต็มเลย ต้นหนึ่ง ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องเฮาเด้อจ้ะ ปกป้องพี่น้องของข้าพระองค์ อันอย่าให้รอดพ้นจากไวรัสโควิด แล้วก็ภัยพิบัติต่างๆ แล้วก็สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง ภูตผีปีศาจมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่ว ขออย่าได้มาแตะต้องพี่น้องของข้าพระองค์ได้เด้อ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก็อัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า